ตัวแทน ได้เลขอะไรครับ เลขอะไรเนี่ย
โอ้ยทำไมมันกดไม่ได้วะ
เลขอะไรเนี่ย
เดี๋ยว
ของยักษ์นะครับทุกคนนี่โอ้ใหญ่มากเต็มจอเลย
อ่ะ เดี๋ยว ตีฆ้องครั้งนี้นะครับตีฆ้องเปิดโลกเปิดชัยเปิดทรัพย์
ตีเออตี ครับตีฆ้องบอกบุญกฐินครับอาจารย์
อ่าตีฆ้องไม่ใช่เปิดเปิดให้ทุกช่องเลย
ครับ
เนาะดีไหม
ครับผม
เออจะได้ดังๆเหมือนตีฆ้อง เอาเดี๋ยวเขารอ
โอ้โห
ให้ยอดวิวปังๆแต่ว่าเวลาตีฆ้องใหญ่ไอ้ฆ้องใหญ่มันจะดังเหมือนพ้าผ่า อ่า
อ๋อ
มันไม่ดังเหมือนอะไรหรอกมันดังเหมือนพ้าผ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องให้ ให้ตีทุกช่องนะ
ค่ะ
อาจจะมาให้มาตีทุกช่องช่องไหนจะตีเดี๋ยวผมไปถ่ายให้โอเคไหม
โอเค
คือ
ต้องดังปังๆนะเออสองช่องผมก็จะปังๆเหมือนกันเนาะ
ค่ะ
อะไรคนละสามทีก็ได้อ่ะ
อ่าเอาเฮ้ย อื่นไม่ถึง
โอ้มันฟ้าผ่าจริงๆด้วยนี่ เสียงมันฟ้าผ่า
มันจะดังไม่แรง
เพราะว่ามันใหญ่
ใหญ่
มันใหญ่
มันฟ้าผ่า
อ่ะช่องไหนแรก ตามคิวเลยมา
ตามคิว
ตามคิวเดี๋ยวผมถือให้ทีนี้
ตาม ตามอาวุโสเลยอ่ะ
ตามอาวุโส อ่ะ
โอ้โห
โอ้ยแต่เธอนี่ก็หนัก ยกไหวมาเนาะเนาะ
เอาละ อันนั้นแหละ ตีครั้งเดียว
ทางเดียวก็ได้จ้ะ
สูงสูงแรงแรง
ตึง
โอ้
<laughs> อันนี้ดังค่อยมา
โอ้ จากคอยมาอ่ะ
ดังค่อย เออ
อ่ะ
ช่องนี้ดังไม่แรง
ดังไม่แรงนะครับ
<laughs> ช่องช่องนี้ดังไม่แรงเออ
เดี๋ยว
อ่ะ
อ่ะ
เออ
ขอให้แรงๆ
เอาแรงๆนะ
แรงๆนะจะได้ดัง
ช่องไหนจะดังแรง
ใครแรงกว่ากัน
เราจะเอาให้ดังๆเลย
อ่าหนึ่งสอง งางไงไง
ตึง
เออ
เออช่องนี้ดังแรงอยู่
โอ้ดังดังดีครับ
คือคือคือช่องนี้ดังแรงอยู่ มาทีนี้
สาธุสาธุ
อ่ะ แต่ละช่องต้องตีนะ
อืมเอาได้ได้
มาให้มันตามคิวตามคิวเลยเออ
ตามคิวเลยอ่ะ
ตามคิวเลย
ตามยืนบอก
จะไปชี้อะไรอย่างนี้เออเอาช่องนี้จะดังแรงไหมครับ
ทำไมก็หนักแล้วยังไม่ต้องซ้อม
บันทึกยังเนี่ย
มันตกก็แหละ
ฮะ
อ่ะ
ค่อยเลย
เอา
เดี๋ยวค่อยก็ออกเดี๋ยวก็ตัดออก
ช่องนี้จะดังแรงไหมน้อนี่ แรงแรง ดังค่อยดังดังค่อย
วันนี้
ช่องดังค่อยนะ
ทีมงานนะครับทุกคนนะครับ
ต้องไม่ปังแหละเมื่อกี้
ช่องไม่ปัง
เราก่อน
ต้องปังปังแรงแรง เอาหนึ่งสอง หนึ่งสอง
โอ้โห ของโปรกรอยจับ
โอเค
ไม่มีไม่มีการแก้ตัวนะครับครั้งเดียวให้แค่ครั้งเดียวเด้อ
ดังกว่าของพี่ร้อยซับอยู่เนาะ
ดังกว่า
ทุกคน
เอาตัวนี้ผมไม่ได้ บันทึกไว้เหรอ ยังไง บันทึกไหม
ของคนอื่นก็ได้
ยังเอาไปตีใหม่ได้ให้โอกาสให้โอกาสตีใหม่เอาเร็วเร็วเร็วให้โอกาสตีใหม่
อ่ะ โอ้โหให้โอกาส
อ๋อนี่ ให้โอกาสเอา หนึ่งสองหนึ่งสอง
โอ้ โห
ช่องช่องมณีใช่ไหม
เสียงมันพาเราเนาะ
ดัง หนักไหม
ดังอยู่ดังอยู่แต่
ดังดังอยู่แต่หนัก
จะไงหลัง
เอาไป ช่องไหนช่องวรพันธ์ทีนี้
ขุมทรัพย์พญานาคอ่ะ โอ้โห
มีการส่งตัวแทนด้วย
ครับผม
อ๋อตีอันน้อยเขาว่าตีอันน้อยช่างสีดัง
ไหน
เออ
อ๋อ
แมนเขาว่าตีอันน้อยเด้อ
โอเค
เจ้า
เดี๋ยวเอาไม้แก้ตัว
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ไม่รู้เนาะ
เอาละ
นะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ตีอันน้อยตีอันน้อยเขาบอก
พี่อันเล็ก
นะโม
ตีอันใหญ่ก็ได้ ชอบ ชอบดังแรงๆ โอ้
โอ้ฉลาดเนาะ
โอ้
เขาฉลาด
สาธุแค่เบาๆเองนี่เนี่ย
เขาฉลาดอยู่นะ
เขาฉลาดตี
โอ้
เขาฉลาดตีนะเนี่ย
โอ้โห
มามาเอาเอาเอาให้เอาให้เขาเอาเอา
มีเสียงเทวดาบอกเมื่อกี้นี่
ทางนี้
อ่าขอบคุณครับผมอาจารย์
เราดูแล้วดูแล้วแบบ
อ่ะใครใครใคร
เนาะ
มา
โอ้
เขาฉลาดตี
รับถวายโอ้โหอย่างหนักกามคืนกามคืน
หนักเนาะ
เอา ช่องได้นี่ดังแรงไหมเนี่ย
รู้แล้วเขารู้เคล็ดลับแล้ว
อืม โอ้โห
โอ้
ดูเคล็ดลับเลยนี่
มา อันนี้ช่องต้องดังแรงนะเนี่ยตีอันใหญ่ไหม
อันใหญ่อันใหญ่เลย
ให้ตีอันใหญ่เดี๋ยวเดี๋ยว
ตีอันใหญ่
เขาบอกให้ตีอันใหญ่เด้อตีอันใหญ่นะ
อันใหญ่
ตีอันใหญ่อ่าช่องเล็กตีเล็กช่องใหญ่ตีใหญ่
อันใหญ่เลยดีกว่า
ต้องดังๆเด้อเด้อดังแรงๆ หนึ่งสอง
โอ้
เออเออเออคืออยู่ดังอยู่ดังอยู่
ดังอยู่
ดังอยู่ดังอยู่
แรงหมดแค่นี้บอก
มา
มาอะไรอ่ะ
เอาเอาอีกเอาอีกสิเอาอีก
เอาตี ตีเลยคนละ
ไม่ไม่มีการส่งตัวแทน
มีโอกาสมาตีของใหญ่นะมันหนึ่งเดียวในโลกนะไม่ได้ตีง่ายๆ
เออมา เออ
ครับอ่ะทุกคนนะครับ
หนูได้ถอดรองเท้ามาก่อนกันจะตีอ่ะ
ไม่เป็นไร
ผมรู้แล้วว่าตัวเลขคืออยู่ไหน
ดังมาก อ่ะน้องจูนน้องจูน
ให้น้องจูน
น้องจูนจะตีอะไรลูก น้องไปตีได้ไหม
อ่ะไปตีน้องจูนไปช่วย ไป
ได้แล้วค่ะได้แล้ว
อาจารย์ ตัวเลขบ่เนี่ย
ตัวเลข
โอ้
ผมจะให้ช่อง เมื่อกี้ใครตี ค่อย
พี่ร้อยซับ
ตีค่อยพี่ร้อยซับ
อ่ะ รอยซับ
พี่ร้อยซับตีค่อยกับเพื่อน
บันทึก ให้ให้ให้บันทึกไว้หน่อย หรือไปขอเขา แล้วก็ นี่ด้วยมณีด้วย
จับคนละสองตัวสามตัว
เอาจับคนละตัวดีกว่าเนาะ
อืม
จับคนละตัว
วางไว้
มา
บันทึกไว้อะไรเด้อ
ตรงนี้จับคนละตัว
อ่ะสองน้องไอเป็นคนหนึ่งด้วยอ่ะสามคน
ตัวแทนตัวแทนตัวแทน
ตัวแทนคนหนึ่งอ่ะ
ตัวแทน
น้องไอคนหนึ่งอ่ะกันไหน อ่ะหนึ่งตัวสามคนอ่ะ
ตัวแทน ตัวแทน ได้เลขอะไรครับ เลขอะไรเนี่ย
โอ้ยทำไมมันกดไม่ได้เดี๋ยวก่อนก่อน
นี่ไม่มี
เลขอะไรเนี่ย
เดี๋ยว
หก
เก้า
เลขอะไรอ่ะ
ไม่มีตัวเลย
มีขีดอยู่ข้างล่างนิดนึง
ไหนอะ
หรือเลขเก้า
อ๋อเลขเก้าหรือเปล่า
เลขเก้าค่ะ
เลขเก้าไหม
เก้าหรือเปล่า
ค่ะเหมือนเนาะ
ไปเก้าเนาะ
เลขเก้าหรือเลขหก
เก้า
ตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกันเอาเลขเก้าใช่ไหมเอาเลขเก้าพี่ก็จับตัวแทนตัวแทนเลขเก้านะครับเก้าแล้ว
เก้า ค่ะ มันมีหางอยู่
เก้าอ่ะ
เอาเดี๋ยวเอาเอาไว้ดีกว่า
เอาใส่
เดี๋ยวไว้
ถือไว้
ใช่
มันมีเยอะอยู่ครับ
ขอให้มาเนาะในสองตัวสามตัว
อืม อ่าน้องไอซ์นะครับ
ตัวหนึ่งเนาะ
ครับ
ตัวนี้
จ้ะ
ขอให้
จับมาตัวหนึ่ง
มาตัวหนึ่ง
ชูไปเลยครับ
สอง
เก้าสอง
สอง เก้าสอง
เก้า
ชอบ
เก้าสอง
สอง เก้า
เก้าสอง
ชอบ เลขที่ชอบพอดี
เฮ้ยอยู่ดีๆขนลุก
คนลุกอีกแล้ว
อีกแล้ว
คนลุกแล้ว
ไม่รู้เป็นไร
อาจารย์สมศักดิ์ขนลุกนะ
คนลุกนะครับทุกคน
คนลุกตลอดเลย
โอเคต่อต่อคนต่อไป
อ่าตัวแทนตัวแทน ช่องต่อไป
อ้าว
พี่มณี
มันนี้มาเสียงเบาอ่ะ
ผ่านไปแล้วสองตัว
อ่าพี่มณี
เก้าสองหรือว่าหกสองนะ
อ่าถือถือให้เขาถือให้หน่อยอ่า
จะไปตัดเอา
ตัวแทนตัวแทนครับ
ท้องเอาสองมือทำไมคะ
ตัวแทน
กดนั้นเนาะ
กดเลย
มันมาแล้วเราต้องได้โชคเอง
ครับ
ให้แต่คนอื่นขอโชคไม่เคยขอโชคตัวเองเลย
อ่ะ มันนี่ channel นะครับ
หืม
เลขอะไรอ่ะเลขศูนย์
ศูนย์
เลขศูนย์
ศูนย์ศูนย์
ศูนย์ไม่รู้เหมือนกันนะ
ศูนย์
ศูนย์เป็นศูนย์มั้งแบบ
เป็นศูนย์ไหม
ศูนย์ศูนย์ครับศูนย์ครับ
ศูนย์
ศูนย์
เดี๋ยวยืน เดี๋ยวแป๊บนึงผมวางตัวนี้ก่อนอ่ะชูชูไว้ชูไว้
ชูไว้ชูไว้
ชูไว้
เป็นเก้า
อันนี้เป็นเก้าใช่ไหม
เก้า
อันนี้นะอ่ะมาถ่ายใกล้เลยก็ได้ เก้าสองศูนย์
เก้าสองศูนย์
เก้าสองศูนย์คนครับ
แต่พอดูแบบนี้มันเป็นเลขห้านะ
ฮะ
ไหนอันไหนเป็นเลขห้า
เหรอ
นี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บห้า
เอ้าเออใช่
ใช่ไหม
ห้าสองศูนย์บ่
เหมือนกันเลขห้าเอาคนลุกอยู่ดีคนลุกอยู่แล้ว
เหมือนเลขห้านะทุกคน
เออเหมือน
คนลุก
เป็นไรเนาะ
เหมือนเหมือนเลขห้าเลยเนาะ เหมือนเลขห้า
เหมือนเลขห้าไหม
มันเลขห้า
ใช่เลขห้า
เป็นห้าสองศูนย์นะทุกคน
ได้แล้วแต่
อืม ถ้า
จะเป็นเลขเก้าบางคนเห็นเป็นเลขห้า
ถ้าเห็น บางคนเห็นเป็นเลขห้าบางคน
ครับ
อ่า
เห็นเป็นเลขเก้าเนาะ
สาธุสาธุ
สาธุ
สาธุ
นี่นะ
สาธุ
ครับ
หน้าของหน้าของใหญ่
นาคองใหญ่วัด
ของนี้เป็นได้มายังไงอาจารย์
ฮะ
ธรรมะ
ของนี้ได้มายังไงครับของ
ของเนี่ยเอ่อหลายหลายท่านหลายคนเป็นเจ้าภาพร่วมกัน
เจ้าภาพ อ๋ออ๋อครับ
ครับ เอ่อก็ร่วมกัน คนเล็กคนน้อย ก็เอามาบริเอ่อก็ร่วมด้วยช่วยกันแหละนะครับ
อ่าสุดท้ายนี้ขอบคุณอาจารย์มากกับเลข
ที่ หน้าหน้าคล้องหน้าคล้อง
ลองดู
เลขอะไรอาจารย์ทบทวนเลขนิดหนึ่งครับ
ใหญ่นะ
ทบทวนเลขบอก เอฟ ซี หน่อยครับผมอีกรอบหนึ่งครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ อันนี้ก็ถือว่า เป็นตัวแทน แต่ละช่องแต่ละช่อง
ครับ
ที่มา วัด ป่าธรรมวงศาราม ตำบลแคนอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะครับก็เป็นตัวแทนมาขอโชคเองจากปกติไปหาแต่ตัวเลขใช่ไหม
ครับผม
วันนี้ก็ เรามาเอาตัวเลขเองก็ให้ เอฟ ซี แต่ละช่องนะครับมีโชคในส่วนของตัวเลข หน้าฆ้องใหญ่ที่วัดป่าธรรมวงศารามวันนี้นะครับตัวเลขที่ได้ก็คือ เก้าสองศูนย์
สองศูนย์
เก้าสอง
หรือ
สองศูนย์ห้า
ห้าสองศูนย์ครับ
ครับผม
ชัด
แล้วแต่ อันนี้จะเป็นหกก็ได้เป็นเก้าก็ได้
ค่ะ
แต่ว่า พี่ก็บอกว่าเหมือนเลขห้า
ครับ
เหมือนเลขห้านะครับ
อ่ะ
ขอให้เฮงเฮงปังปังถูกหวยรวยเบอร์ทุกท่านทุกคนครับ
สาธุ
สาธุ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 
ใครเม้นสาธุขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับ
เนี่ยสาธุใคร พิมพ์คำว่าสาธุขอให้รวยๆนะครับ
โอเค
ครับผม
สาธุกับโครงใหญ่ที่สุดโครงยักษ์นะครับคุณทุกคน
เก็บเนาะทีนี้
ครับจุลจารย์ครับ เราจะนับปุ่มปุ่มโค้งนะครับ ปุ่มปุ่มโค้งเท่าไหร่นะครับเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้า
ตุ่มของ
หก
เก้าทั้งอันใหญ่
เก้าบ่ เก้าศูนย์ทุกคนครับ
เก้าปุ่ม
เก้าปุ่มก็เป็นเก้าศูนย์วงกลมนะครับอันนี้เป็นเป็นในโค้งก็จะเป็นเก้าศูนย์ถ้าใครชอบเก้าศูนย์ก็
เก้ากับปุ่มใหญ่
เมื่อกี้จับได้เก้าอีก
เก้าอีกใช่ไหม
เก้าอีก
เก้าอะไรนะ
เก้าสองศูนย์ครับ
ก็ตัวนี้เลยนะครับทุกคน เอสเคย เลขในโค้งนะครับทุกคนเลยเก้าปุ่มนะครับ
ได้ชนแบบเนี้ย
นะครับ
หายปึ้งไปเลย
ครับโอ้สาธุสาธุ
หนักนะ ดีนะไม่ได้ ดีไม่ได้ตีข้างบน ตี
อ่าโอเคลำลากันไปกับเก้าศูนย์สอง ปุ่มโค้งก็ที่ปุ่มปุ่มมีวงกลม เก้าเก้าปุ่มก็เป็นเก้าศูนย์ตรงๆเลยนะทุกคนเก้า
ตรงกลางเป็นศูนย์ใช่ไหม
ตรงกลางก็เป็นศูนย์เลยครับเป็นเก้าศูนย์เลยครับวงกลม เก้าศูนย์เดินลำลากันไปสำหรับคลิปนี้เฮงๆปังๆใครเห็นคลิปนี้สาธุใครสาธุถูกเลขถูกหวยร่ำรวยกันทุกคนทุกท่านนะครับขอ ลำลากันไปขอบคุณครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม